เธอคิดจะ วางแผนทางอ้อมนะนี่
บอกหลังไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ
ถึงนี้ก็บอกให้นั้น
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้อาหารเหลาใช่ไหมเธอเป็นขาหมูพี่น้องต้มขาหมูขาหมูจักจักขาหมูนี่แหละพี่น้องมาแซ่บๆพร้อมกันพี่น้องไม่ได้กินโดนแล้ววันนี้เราจะเพิ่มคอลลาเจนให้กับหน้าเราสองคนเพราะหน้าเราเหี่ยวทั้งดำด้วยทั้งท่านผู้ชมไม่ยังขาหมูบ่เป็นเธอนี่ขาหมูนี่บ่เป็นขาเธอเออกิน
พวกคำหมูเนาะ
แซ่บๆพร้อมกันพี่น้อง เป็นเมนูที่ เออไม่ไม่ค่อยได้กินลงนะครับพี่น้องไม่ค่อยได้กินลงคลิปแล้วพี่น้องแล้วขาหมู น้ำจิ้มแบบว่า
คือร่อนดีฮะ
แน่นร่อนดีตัวเธอ
ไม่อย่างใช่ปะ จริงเหรอนะ
ส้ม
อืม
อืม
อืม จิ้มนะ
สมจะแตกเรื่องเนี่ย
มันกินน้ำจิ้มเหมือนกินน้ำส้มเนี่ย
เป็นไง
ต้องบอกว่าให้เธอตำตำ สุดที่เกียจ
น้ำจิ้มสมผลได้ใช่ไหม แต่มันก็เข้ากันนะ มันตัดอันนี้ค่ะ ตัดเลี่ยน
จริงอยู่มันตัดเลี่ยนแต่มันก็ส้มโพด
อืม
อืมเปื่อยดีจัง
ชัวร์
อืม
กินลูกโดดว่ะ กระเทียมด้วย เขาบอกกระเทียมมันแก้เลี่ยนดี
อืมอาหารที่ลงมาแล้ว
อืมต้องเขาแบบ กินเฉยๆก็อร่อยดีนะเพราะว่า รสชาติเขาอร่อยอะ ตอนนี้ ไม่
โอ้ย
อืม อร่อยนะ แซ่บเนาะ อืม
ใช่ไหม จ้า
ป้าหมูอ้วนเนี่ย ป้า หมูอ้วน ญาติฝั่งพ่อ ป้าเรียกมันทำไมไม่รู้อะ อืม อะไร
ฝากบ้าน
ฮะ
ฝากบ้าน
ป้าไปนะ
ข่าวเพชรกูฏ
จ้ะ ไปกี่วัน
บ้าครับไปคืนนี้คืนนี้เขาก็กลับแล้ว
ฝากบ้านแค่นี้
ไม่มีใครอยู่บ้านไง
เอกอะ
ไม่รู้ เดี๋ยวไปงานศพบ้านแฟน กรุงเทพ อืม
ไปค่ะ
หลัง
อัดอ่ะ อัดมาล่ะ
อืม ลูกอ่ะ
เธอให้ขาใหญ่ฉันน่ะ
ที่จะเป็นขาใหญ่ แล้วขาก็อิ่มหมดเลย
ขาหนึ่ง
อืมเราทำขาแล้ว เดี๋ยวใครมาดูในเส้นเลือดฉัน เธอคิดจะ วางแผนทางอ้อมนะนี่
บอกละไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ
ถึงนี้ก็บอกให้นั้นหรอก ขานี้ไม่มีขนนั้นก็ไม่กิน
กินโง่มาก อืม ปากเลอะเทอะหมดเลย มีคนจริงๆว่า เรื่องมากจะกินของ อืม แซ่บ ของแซ่บจะหมด ปาก
เป็นผู้ใหญ่บ้านกินได้หมูก็ดีใจ
อร่อยเลย
ปิดกระดาษจ้ะ
เอา ปากเหนียวคอลลาเจน
เดี๋ยว
แซ่บพี่น้อง
ไส้กรอกหมูล้วนหนึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบบาทไส้กรอกวุ้นเส้นหนึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีจ้า
ขายของอยู่แล้ว
หม่ำเนื้อ
ต้องมา
ลืมเลยไหม
ห้าร้อยห้าสิบ
อุตส่าห์ท่องไว้แหมหม่ำเนื้อหนึ่งกิโลห้าร้อยห้าสิบบาท หมูแดดเดียวหนึ่งกิโลสี่ร้อยบาทเนื้อแดดเดียวหกร้อยห้าสิบบาท
ใช่ถูกต้อง
มันก็อย่างอีกเนาะ
สี่กิโลส่งฟรีห้องเย็นนะครับ
ใช่จ้าสี่กิโลส่งฟรีห้องเย็นจ้า
ช่วงนี้อากาศร้อนแนะนำให้ทุกๆท่าน สั่งส่งแบบห้องเย็นดีกว่านะเพราะว่าสินค้าอยู่ในอุณหภูมิแล้วก็รสชาติจะได้ไม่เปลี่ยนนะครับ
ไม่ต้องถึงสี่กิโลสั่งมาสามกิโลเดี๋ยวหมูอ้วนออกให้ ค่าส่งห้องเย็น
เอาคือปอดจ้ะ <laughs>
แล้วสามกิโลเด้อ
เอาพี่น้องมื้อนี้แอกฝากพี่พี่น้องๆซอยอันซื้อของให้หมูอ้วนเด้อไส้กรอกอีสานนะครับ
ปอดปอดไปเลย
อืมเอามื้อนี้ก็ครับขอบคุณแล้วล่ะครับ พอกันกินมาครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ล้างมือกับพี่น้องมื้อนี้เหนียว